เร็วมาเร็ว ตัวใดบ่มาบ่ได้กิน ใหญ่ซ่าแท้ว่า มื้อนี้ให้อาหารค่ำ มาเด้อ มาเด้อ ตัวใดบ่มาบ่ได้กินเด้อ บ่ได้จุลินทรีย์มาเทลง น้ำมีออกซิเจน ที่เห็นแต่สีเหลือง สีอันนี้แท้ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วก็บ่กล้ากินดอก ว่าสิตัดหญ้าแถวนี้เลยบ่ได้ตัด หญ้าอันนี้มัน ยามมันแก่มันจั่งซี้ล่ะ มันบ่แม่นหญ้า มาแม่ มาอยู่ไกลแท้ บ่กล้าเข้ากลุ่มติ นี่แหละครับ ปลาที่เลี้ยงอยู่ในคลองไส้ไก่ก็จะ 5 เดือนแล้วเด้นะครับ ตั้งแต่เมษา เมษาวันที่เท่าใดก็จำบ่ได้นะครับ ผมเอาปล่อยลงประมาณ 900 ตัว ซึ่งปลาทับทิมนี่ 300 ตัว ส่วนปลานิลนั้น 600 ตัว แต่ส่วนมากก็จะเห็นปลาทับทิม เพราะว่าสีเขาจะแจ่มนะครับ ส่วนปลานิลก็สีจะสีคือน้ำนะครับ พี่น้องท่านใดอยากเลี้ยงก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ ในสวน ซึ่งขุดคลองไส้ไก่ก็บ่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ผ้ายางก็ใช้ได้ตั้งแต่ 150 ไมครอนขึ้นไปความหนา เฮาขุดสโลปนะครับ เป็นรูปตัววีนะครับ เฮาอย่าไปขุดแนวตั้งนะครับ ถ้าขุดแนวตั้ง ตลิ่งจะพังนะครับ จะเฮ็ดให้ผ้ายางถลายลงมา องศาก็แล้วแต่พี่น้องมักจะเฮ็ดเป็นรูปตัววี ลักษณะใดที่สวยงามก็สามารถที่จะเฮ็ดได้ จะขุดแนวตรงแนวโค้ง หรือว่าเป็นเลข 0 หรือว่าเป็นตัวเอสนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ออกแบบให้เหมาะสมกับการเฮ็ดคลองไส้ไก่ก็จะถือว่าดีนะครับ เราจะมีปลาไว้บริโภค สามารถจะปล่อยรวมได้นะครับ เฮาเลี้ยงปลาทับทิมใหญ่ขนาดนี้แล้ว ทีนี้เฮาก็สามารถที่จะเอาปลาดุกนะครับ ปลาดุกนี่เป็นว่าปลาที่เจริญเติบโตเร็วครับ เลี้ยง 3 เดือน 4 เดือนนี่ก็จับบริโภคได้แล้วครับ ประกอบอาหารบริโภคได้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกคลองหนึ่งนะครับ ความยาวก็ประมาณ 8 เมตรนะครับ ขุดเป็นรูปเดือนเสี้ยว ซึ่งผมไว้เลี้ยงปลาดุกโดยเฉพาะนะครับ น้ำก็บ่เน่าเสียนะครับ ปล่อยในอัตราที่เหมาะสมกับแหล่งน้ำ ความลึกก็ประมาณเมตรหนึ่ง ความกว้างประมาณเมตร 30 ของคลองไส้ไก่นะครับ เฮาซื้อผ้ายาง เฮาก็คำนวณจากลงแนวเฉียงสองข้าง ถ้าความลึกเมตรหนึ่งก็จะเป็น 2 เมตร พื้นนะครับ พื้นล่างสุดก็จะประมาณ 90 เซน เพื่อให้องศาได้เป็นรูปตัววี การขุดก็บ่ได้ยากนะครับ จะไปขุดหน้าแล้ง ให้ขุดมีฝนลงจักครั้งหนึ่ง หรือว่าหน้าหนาวนะครับ ก็จะดี หมดฝนในปลายฝนต้นหนาว เราก็สามารถที่จะขุดคลองไส้ไก่ได้ พี่น้องเกษตรกรอยากเลี้ยงก็บ่ได้ยากครับ ซุมื้อมีตัวเลือกนะครับ จะเป็นบ่อกลมบ่อลอย ก็คือเราสามารถเทปูนแล้วก็ใส่เมทัลชีทนะครับ ที่ยังบ่ทันได้รีดร่องนะครับ เรียบๆ เมทัลชีทก็สามารถอยู่ได้ 4-5 ปีนะครับ มาขุดรอบเป็นผ่าศูนย์กลางจะ 4 เมตร 5 เมตรก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นผ้ายางนะครับ บ่อผ้ายางที่จะมีขายตามท้องตลาดทั่วๆ ไปนะครับ กว้าง 1 เมตร ยาว 3 เมตร ก็เลี้ยงได้ครับ สามารถที่จะเลี้ยงปลารวมได้ บ่ได้ยากครับ สำหรับการเลี้ยง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกพันธุ์ปลาชนิดใดมาเลี้ยง ผมหลักๆ ต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากน้ำขี้ปลานี้ ในการทำเกษตรผสมผสานเล็กๆ น้อยๆ หลังบ้าน พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ